สวัสดีครับทุกคน นี่คือช่องเจาะลึกสืบสวนคดี ที่เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นรอบตัวเรา วันนี้ผมจะพูดถึงคดีที่กำลังสั่นสะเทือนจังหวัดลางเซิน และแพร่กระจายไปทั่วโซเชียลมีเดีย นั่นคือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับคุณเหงียน สวน ดัด พี่น้องหลายคนคงจะได้ยินข่าวลือมาบ้างแล้ว ย้อนเวลากลับไปสักนิด ลางเซินเป็นพื้นที่ภูเขา ชีวิตของผู้คนที่นี่เรียบง่าย ส่วนใหญ่ทำการเกษตรและค้าขายเล็กๆ น้อยๆ คุณเหงียน สวน ดัด เป็นชายที่อาศัยอยู่ในย่านเอียนบิ่ญ แต่จู่ๆ ก็เกิดเหตุการณ์สะเทือนขวัญขึ้น ทำให้เพื่อนบ้านตื่นตระหนก ผู้คนลือกันว่าเขาถูกทำร้ายอย่างโหดเหี้ยม ในแบบที่นึกไม่ถึงในสังคมปัจจุบัน ผมจะไม่ลงลึกในรายละเอียดที่น่าสยดสยอง เพราะเจ้าหน้าที่ขอความร่วมมือไม่ให้เผยแพร่ภาพหรือวิดีโอ เพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบต่อสาธารณชนและการสืบสวน ทีนี้มาพูดถึงผู้ต้องสงสัย เขาชื่อ ดวน วันซาง ตามข้อมูลที่คลุมเครือบนโลกออนไลน์ โดยเฉพาะจากครอบครัวของคุณดัต ระบุว่าเขาถูกจับกุมเมื่อเวลาประมาณ สิบแปด น วันนี้ ญาติของผู้เสียชีวิตได้โพสต์ลงโซเชียลมีเดีย ยืนยันว่าผู้ต้องสงสัยถูกจับกุมแล้ว แต่นี่ยังไม่ใช่ข้อมูลอย่างเป็นทางการ ตำรวจลางเซินกำลังสืบสวน ต้องรอข้อสรุปสุดท้ายจากพวกเขา หากใครอยู่ใกล้บ้านของ ดวน วัน ซาง อาจลองสอบถามเพื่อนบ้านเพื่อยืนยันเพิ่มเติม แต่ขอให้ถามอย่างระมัดระวัง อย่าเอะอะโวยวาย เดี๋ยวจะกระทบต่อความปลอดภัย จำได้ไหมเมื่อเช้านี้ ตอนที่คดีเพิ่งแดงขึ้นมา โซเชียลมีเดียแทบจะลุกเป็นไฟ ทุกคนต่างค้นหาคำว่าเหงียนซวน ดัด ลางเซิน และวิดีโอของคดีนี้ มีเพื่อนๆหลายคนส่งข้อความมาขอลิงก์วิดีโอ แต่ผมปฏิเสธทั้งหมด ทำไมน่าเหรอ เพราะความเคารพต่อกฎหมาย และปฏิบัติตามคำร้องขอของตำรวจ ข้อมูลที่น่าขนลุกเช่นนี้ การเผยแพร่ออกไป มีแต่จะสร้างความตื่นตระหนกและกระทบต่อจิตใจ ผมลบลิงก์ทิ้งหมดแล้วถ้าเผลอมีอยู่ และแนะนำพี่น้องว่าอย่าหาทำและอย่าดูเลยครับ จริงๆนะครับ ถ้าดูจบแล้ว บางทีทานเจทั้งเดือนก็อาจจะยังไม่ลืมภาพนั้น ความรู้สึกแขนขาอ่อนแรง เวียนหัว หรือถึงขั้นคลื่นไส้อาเจียน ชีวิตประจำวันก็เหนื่อยพอแล้วกับเรื่องปากท้อง ทำไมต้องทรมานตัวเองด้วยภาพที่น่าสยดสยองด้วย ลองคิดให้ลึกกว่านั้นเกี่ยวกับคดีนี้ ทำไมคดีแบบนี้ถึงเกิดขึ้นที่ลางเซิน ลองหาข้อมูลคร่าวๆ จากแหล่งข่าวท้องถิ่น พบว่า ดวน วันซาง เป็นคนในพื้นที่ อาจมีความขัดแย้งกับคุณดัต อาจเป็นเรื่องข้อพิพาทที่ดิน เรื่องเพื่อนบ้าน หรือปัญหาสุขภาพจิต ในพื้นที่ภูเขา ชีวิตมีความยากลำบาก ผู้คนอาจโมโหง่ายเพราะเรื่องเล็กน้อย แต่ความโหดเหี้ยม ระดับนั้นช่างเป็นปริศนาจริงๆ เขาได้รับอิทธิพลจากสุรา สารเสพติด หรือมีผู้สมรู้ร่วมคิดหรือไม่ คำถามเหล่านี้ยังค้างคาใจทำให้คดีนี้ดูเหมือนหนังแนวสืบสวนสอบสวน ลางเซินขึ้นชื่อเรื่องชายแดน และตลาดการค้าชายแดน แต่ก็มีมุมมืดเช่นกัน ชาวบ้านใช้ชีวิตอย่างซื่อสัตย์ เช้าไปทำไร่ทำนา เย็นกลับมาอยู่กับครอบครัว คุณดาดก็น่าจะเป็นเช่นนั้น เป็นคนนิสัยดี ครอบครัวใหญ่ ญาติพี่น้องโพสต์ข่าวการจับกุมผู้ต้องสงสัย คงเพราะเจ็บปวดมาก และต้องการแจ้งข่าว แต่ในยุคโซเชียลมีเดีย ข่าวปลอมแพร่ระบาด เคยเห็นหลายคดีที่ตอนแรกลือกันไปทั่ว แต่สุดท้ายกลับไม่จริง ดังนั้นขอให้ใจเย็นๆ และรอประกาศอย่างเป็นทางการจากตำรวจจังหวัด ผลกระทบของคดีนี้ไม่เพียงแต่สั่นสะเทือนลางเซิน แต่ยังดึงดูดความสนใจของคนทั้งประเทศ ผู้คนในเมืองใหญ่อย่างฮานอย ไซงอน ต่างนั่งจิบกาแฟวิจารณ์กัน ส่วนในชนบท เพื่อนบ้านของคุณดัดต่างกังวล และล็อกประตูบ้านแน่นหนาขึ้น นี่เป็นโอกาสให้เราตระหนักถึงความปลอดภัยในชุมชน ในเวียดนามชีวิตมักจะสงบสุข แต่คดีนี้เตือนใจให้เราต้องระมัดระวัง หากเห็นเพื่อนบ้านมีพิรุธให้แจ้งทางการทันที อย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย เพราะบางครั้งมันสะสมจนกลายเป็นโศกนาฏกรรม เรามาเจาะลึกกันต่อ ตามแหล่งข่าวจากครอบครัว ดวน วัน ซาง ถูกจับกุมเมื่อเวลา สิบแปด นา แต่รายละเอียดเป็นอย่างไร เขาซ่อนตัวที่ไหน มีการขัดขืนหรือไม่ คำถามเหล่านี้สร้างความลึกลับ จินตนาการถึงฉากตำรวจ ล้อมจับในความมืดแถบภูเขา ลมหนาวพัดแรง พี่น้องแถวนั้นคงนั่งผิงไฟคุยกันจอแจ หากอยู่ใกล้ๆ ให้ตรวจสอบข่าวจากแหล่งที่เชื่อถือได้ แต่อย่าสืบสวนเอง เพราะอันตรายมาก สำหรับวิดีโอของเหตุการณ์ ห้ามค้นหาเด็ดขาด ไม่เพียงแต่น่ากลัวแต่ยังผิดกฎหมายด้วย เคยฟังเพื่อนเล่าว่า ดูแล้วหลอนไปตลอด คืนนั้นนอนฝันร้ายเลย ชีวิตที่มีทั้งงานและครอบครัว ทำไมต้องหาเรื่องใส่ตัวให้ลำบาก ฟังเขาเล่าก็พอได้ข้อมูลแล้ว ไม่กระทบจิตใจด้วย ทุกคนคิดว่าไงครับ สังคมซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ ใช่ไหม จากเมืองสู่ชนบท ความขัดแย้งเล็กน้อยนำไปสู่โศกนาฏกรรม จำคดีคล้ายๆกันที่บักสาง ทันหัวได้ไหม ก็เกิดเหตุฆาตกรรมเพราะข้อพิพาทเหมือนกัน ครั้งนี้ที่ลางเซินพิเศษตรงที่ตัวเหยื่อ สิ่งนี้ทำให้เราฉุกคิดเรื่องศีลธรรมและความเมตตา ญาติของเขาโพสต์ข่าวคงเจ็บปวดมาก ตำรวจลางเซินกำลังทำงานทั้งวันทั้งคืน รวบรวมหลักฐาน สอบปากคำ และไล่ล่าผู้ต้องสงสัย ถ้าข่าวการจับกุมเป็นเรื่องจริง ก็ขอแสดงความยินดี แต่ถ้ายังคดีนี้ก็ยังมีปริศนาอีกมาก ดวน วันซางคือใคร ชีวิตของเขาเป็นอย่างไร เขาอาจเคยเป็นเกษตรกรธรรมดา แต่กลับถลำลึกสู่ความผิดบาป เราจะอัปเดตรายละเอียดหากมีข้อมูลอย่างเป็นทางการ พี่น้องชาวลางเซินแชร์หน่อยครับว่าชีวิตเปลี่ยนไปไหมหลังเกิดเหตุนี้ มีความเข้มงวดเรื่องความปลอดภัยมากขึ้นไหม อยากฟังความคิดเห็นเพื่อให้วิดีโอมีเนื้อหาหลากหลาย แต่ขอให้คอมเมนต์อย่างสุภาพ อย่าปล่อยข่าวลือ บทบาทของโซเชียลมีเดีย ญาติโพสต์ข่าวช่วยให้กระจายได้เร็ว แต่ก็สร้างความตื่นตระหนกได้ง่าย ตรวจสอบข้อมูลก่อนแชร์ ในชีวิตจริง เราใช้ Facebook เพื่อติดต่อสื่อสาร แต่ต้องมีความรับผิดชอบ เหตุการณ์นี้ทำให้นึกถึงนิทานพื้นบ้านเวียดนาม ที่มีองค์ประกอบเรื่องภูตผีปีศาจ แต่ในความเป็นจริง นี่คืออาชญากรรมที่เกิดขึ้นจริง หวังว่าความยุติธรรมจะบังเกิด และครอบครัวเหยื่อจะได้รับการปลอบโยน สรุป คดีคุณเหงียน ซวนดัต สั่นสะเทือนลางเซิน ผู้ต้องสงสัย ดวน วันซาง อาจถูกจับกุมตอน สิบแปด นา ตามข่าวจากญาติ แต่รอการยืนยันอย่างเป็นทางการ อย่าหาวิดีโอ และอย่าเผยแพร่ข้อมูลที่น่าสยดสยอง จงใช้ชีวิตอย่างสงบสุข และระมัดระวัง เพื่อเปิดมุมมองให้กว้างขึ้น ลองคิดถึงบริบททางสังคมที่กว้างขึ้น ในจังหวัดแถบภูเขาอย่างลางเซิน ชีวิตผูกพันกับธรรมชาติ แต่ก็ต้องเผชิญความท้าทายมากมาย เศรษฐกิจหลักคือเกษตรกรรม ป่าไม้ การค้าชายแดน ผู้คนขยันขันแข็ง แต่บางครั้งแรงกดดันในชีวิตก็นำไปสู่ความขัดแย้ง คดีนี้น่าจะเกิดจากความขัดแย้งส่วนตัวที่ยืดเยื้อ ไม่ได้รับการแก้ไขอย่างทันท่วงที ในชนบทของเวียดนาม ข้อพิพาทเรื่องที่ดินเป็นเรื่องปกติ เนื่องจากประวัติศาสตร์การแบ่งที่ดินที่ซับซ้อน บางครั้งเพียงเพราะไม่กี่ตารางเมตร เพื่อนบ้านก็ผิดใจกัน คุณดัดด้วยนิสัยที่อ่อนโยน คงไม่คาดคิดว่าจะจบลงด้วยโศกนาฏกรรม ผู้ต้องสงสัย ดวน วัน ซาง หากเป็นผู้กระทำผิดจริง ก็ต้องรับผิดชอบตามกฎหมาย กฎหมายเวียดนามเข้มงวดกับอาชญากรรมที่พรากชีวิต โดยเฉพาะการกระทำที่โหดเหี้ยม ศาลจะพิจารณาพฤติการที่เพิ่มโทษหนัก ตำรวจท้องที่ที่มีประสบการณ์จัดการคดีแถบชายแดน จะทำความกระจ่างในทุกรายละเอียดอย่างแน่นอน ลองจินตนาการถึงขั้นตอนการสืบสวน การตรวจสอบที่เกิดเหตุ เก็บรวบรวมร่องรอยสอบปากคำพยานในลางเซิน ภูมิประเทศที่เป็นภูเขาทำให้การไล่ล่าเป็นไปอย่างยากลำบาก แต่กองกำลังเจ้าหน้าที่ก็มีอุปกรณ์ครบครัน พวกเขาอาจใช้สุนัขตำรวจ และอุปกรณ์ติดตามเพื่อจับกุมผู้ต้องสงสัย เมื่อมีข่าวลือว่าเขาซ่อนตัวอยู่ในป่า แต่สุดท้ายก็จนมุมในช่วงเย็น ครอบครัวของคุณดัดโพสต์ลงโซเชียลอาจเพื่อหาแนวร่วมจากชุมชน แต่โซเชียลมีเดียก็เป็นดาบสองคม ที่อาจนำไปสู่การตัดสินที่รวดเร็วเกินไป ว่ากันตามตรง ทุกคนควรจำหลักการที่ว่า เป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าจะพิสูจน์ได้ว่ามีความผิด คดีนี้เตือนใจเรื่องการให้ความรู้แก่ชุมชนในหมู่บ้านต่างๆ ควรมีการจัดไกล่เกลี่ยเป็นระยะเพื่อไม่ให้ความขัดแย้งสะสม หน่วยงานท้องถิ่นมีบทบาทสำคัญในการจัดประชุมชาวบ้าน รับฟังความคิดเห็น ในเวียดนาม รูปแบบการดูแลความปลอดภัยกันเองในบางพื้นที่ได้ผลดี ช่วยลดอาชญากรรม หลังเกิดเหตุนี้ บางทีลางเซินอาจเพิ่มการลาดตระเวน และติดตั้งกล้องวงจรปิดในพื้นที่ชนบท ครอบครัวเหยื่อต้องสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ ญาติของคุณดัดคงกำลังโศกเศร้า ต้องการการสนับสนุนจากชุมชน อาจมีการจัดระดมทุนช่วยเหลือ ในทางจิตวิทยา คดีที่น่าสยดสยองส่งผลกระทบต่อผู้คนจำนวนมาก เด็กๆในหมู่บ้านอาจหวาดกลัว ต้องการพ่อแม่คอยปลอบโยน ผู้สูงอายุก็ยิ่งกังวลเรื่องความปลอดภัย ผมแนะนำให้ใจเย็นๆ กระชับความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้าน แบ่งปันประสบการณ์กัน ในเมืองผมเห็นผู้คนมักติดตั้งล็อกอัจฉริยะและระบบกันขโมย บทบาทของสื่อมวลชนและโซเชียลมีเดียในการถ่ายทอดข้อมูลมีความสำคัญมาก แต่ต้องนำเสนอข่าวอย่างรับผิดชอบ ไม่พาดหัวให้ตื่นตูม ช่องของเราพยายามให้ข้อมูลที่เป็นกลางเสมอ ทีนี้มาขยายความเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของลางเซินกันบ้าง จังหวัดนี้มีวัฒนธรรมที่ยาวนานกับชนกลุ่มน้อยอย่างเผ่าไต นุ่ง ชีวิตอยู่กันอย่างกลมกลืน แต่บางครั้งก็มีความขัดแย้งทางวัฒนธรรม คดีนี้อาจไม่เกี่ยวข้องกัน แต่ช่วยให้เราคิดถึงความสามัคคี ลองจินตนาการว่าหากความขัดแย้งถูกแก้ไขแต่เนิ่นๆ โดยผู้ใหญ่บ้าน โศกนาฏกรรมก็อาจไม่เกิดขึ้น ในเวียดนาม ระบบการปกครองส่วนท้องถิ่นที่เข้มแข็ง สามารถเข้ามาแทรกแซงได้ทันเวลา หลังเหตุการณ์นี้อาจจะมีการประชุมเกี่ยวกับความปลอดภัยในชนบทสำหรับผู้ต้องสงสัยหากถูกจับกุม กระบวนการพิจารณาคดีจะทำอย่างเปิดเผย เพื่อความยุติธรรม ทนายความจำเลยศาลพิจารณาหลักฐาน หวังว่าคดีจะจบลงโดยเร็วนำความสงบสุขกลับคืนสู่พื้นที่ ทุกคนควรคิดถึงบทเรียนที่ว่า จงใช้ชีวิตอย่างปรองดอง แก้ไขความขัดแย้งด้วยการเจรจา อย่าปล่อยให้ความโกรธนำไปสู่การกระทำที่น่าเสียใจ เหตุการณ์นี้เป็นเครื่องเตือนใจสำหรับทุกคน จากข้อมูลที่เผยแพร่ เหตุการณ์เกิดขึ้นในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบห้า และคลิปกลายเป็นไวรัลในเดือนกรกฎาคมปีเดียวกัน เหยื่อคือคุณเหงียน ซวนดัต เกิดปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า พื้นเพอยู่ที่ฮงแบกดงอัน ฮานอย ผู้ต้องสงสัย ดวน วันซาง เป็นหัวหน้าทีมบริหารจัดการตลาดที่ สี่ ของลางเซิน มีเอกสารสรุป แปดสิบแปด หน้า ต่อมาเป็น หนึ่งร้อยสิบ หน้า ซึ่งวิเคราะห์อย่างละเอียด มีการกล่าวถึงวิถีชีวิตที่เบี่ยงเบน แต่ผมจะไม่เจาะลึกเพื่อหลีกเลี่ยงความน่ากลัว ไทม์ไลน์ เหตุการณ์เกิดขึ้นต้นปี แพร่สะพัดกลางปี สร้างความฮือฮา ลือกันว่าเหยื่อสมยอม แต่ยังไม่มีการยืนยัน เปรียบเทียบกับคดีอื่น เช่น ชายหนุ่มถูกฆาตกรรมหลังใช้สารต้องห้าม เตือนให้ระวังแอบหาคู่ ในคดีนี้ ปัจจัยเรื่องวัยกลางคนและคนหนุ่มสาวมีความโดดเด่น แรงกดดันจากการทำงานของเจ้าหน้าที่นำไปสู่ความเบี่ยงเบน จำเป็นต้องมีการให้ความรู้ด้านสุขภาพจิต สังคมเวียดนามกำลังเปลี่ยนแปลง อาชญากรรมซับซ้อนขึ้น โซเชียลมีเดียทำให้ข่าวสารรวดเร็ว แต่ก็เพิ่มความเสี่ยงเรื่องข่าวปลอม ตัวอย่างเช่น มีลิงก์หล่อลวงปรากฏขึ้น แนะนำให้ทุกคนหลีกเลี่ยงการคลิกลิงก์แปลกปลอม อัปเดตใหม่ โพสต์จำนวนมากบน X พูดคุยเกี่ยวกับภาพจากกล้องแอบถ่ายที่ชี้เบาะแส คลิปถูกแชร์บน Telegram แต่อย่าเข้าไปดูนะครับ เหตุการณ์เกี่ยวข้องกับคณะกรรมการประชาชนจังหวัดลางเซิน น่าจะมีการแทรกแซง ตำรวจจังหวัดทำงานอย่างเข้มงวด นี่เป็นบทเรียนสำคัญ ต้องเพิ่มการตรวจสอบเจ้าหน้าที่ เพื่อป้องกันการใช้อำนาจในทางที่ผิด ครอบครัวเหยื่อต้องการความช่วยเหลือทางกฎหมาย สาธารณชนเรียกร้องความยุติธรรมอย่างเร่งด่วน หวังว่าจะมีข้อสรุปในเร็วๆนี้ ขอบคุณที่ติดตามชม กดไลค์วิดีโอ และกดติดตามช่องเจาะลึกสืบสวนคดี เพื่อรับข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นด้านล่างได้เลยครับ